วัสดีเพื่อนๆนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ก็มีการประกาศตัวเลขติดต่อกันหลายวันเลยทีเดียว เพื่อนๆเรามาระวังถึงความผันผวน ก็เห็นได้จากเมื่อวานนะครับที่มีการล้างทั้งฝั่ง long และก็ฝั่ง short มุมมองของ bitcoin จากการขึ้นไปปิด gap เป็นที่เรียบร้อย ทิศทางหลังจากนี้ผมมองยังไง และทำไมหลากหลายคนถึงยังมองมุมมองนี้อยู่ และผมก็มีเรื่องราวมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับการปั้นพอร์ตให้ยั่งยืนแล้วก็เติบโตผมทำยังไงในช่วงนี้ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันครับ
I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือน หก และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก่อนอื่นครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้เทรดที่ OKX ผมก็ฝากเพื่อนๆมาเทรดได้เนาะเพราะว่าที่ OKX เนี่ยมีส่วนลดค่าธรรมเนียมที่สูงที่สุดเพื่อนๆเพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลย และเพื่อนๆครับก่อนอื่นนะผมขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะกดไลค์ให้ผมคนละไลค์ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้ลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป Subscribe ก็กดกระดิ่งเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันด้วยเนาะไม่ต้องจ่ายตังค์ให้การสนับสนุนผมก็ได้ ผมขอแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับไปติดตามรับฟังกันเลย โอเคเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าผมได้บอกไปแล้วว่า ผมมองว่า bitcoin เนี่ยมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นไปปิด gap ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย สองหมื่นหกพันสามร้อย gap ที่เปิดทิ้งเอาไว้นะครับในช่วงของวันจันทร์ก็ยังคงเปิดทิ้งไว้อยู่ วันอังคารเนี่ยก็ขึ้นมาล้าง วันนี้ก็เลยร่วงลงมาตบอีกรอบหนึ่งยังคง sideway อยู่นะครับโอเคครับเพื่อนๆทีนี้ก็มาดูเนาะซึ่งแผนของผมที่ได้ทำไว้เนี่ยก็ได้มองว่า bitcoin มีโอกาสจะ rebound ขึ้นมาถึงช่วงนี้นะครับก็คือเป็นการขึ้นมาปิด gap ด้วย และเป็นการขึ้นมาชนบริเวณช่วงแนวต้านสำคัญตามสภาพคล่องที่ผมให้ดูไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ ก็ได้บอกไปแล้วว่าถ้าเกิด reaction ในการกลับตัว target ที่ สอง ก็แค่จะยังไม่ขึ้นมาถึงแค่นั้นเองนะครับแสดงว่าใครที่ทำตามแผนแรกก็ ที พี ในเป้าแรกไปอะไรประมาณนี้นะครับส่วนในภาพระยะสั้นยิบย่อยเนี่ยผมต้องบอกว่าผมไม่ได้มั่นใจ ก็มองเป็นกรอบ channel ขาขึ้นไปก่อนนะครับก็หรือเป็นกรอบ bear flag ในภาพใหญ่นะก็คือร่วงลงและ sideway ใน channel ขาขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมมองเป็น bear flag นะก็คือการ sideway ใน channel ขาขึ้น ฉะนั้นก็ถ้ายังไม่ได้หลุด flag ก็ยังก็อย่าเพิ่งโฟกัสขาลงก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะโฟกัสขาลงก็ต่อเมื่ออะไรครับ ก็ต่อเมื่อให้เขาเนี่ยขึ้นไปบริเวณขอบบนของกรอบ flag ก่อน แล้ว เอส แอล บริเวณเลยขอบ flag ไป ที พี ก็เป็นขอบล่างไปก่อนก็ได้ เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นแล้วกันก็คือผมมองเป็น bear flag เนาะโอเคเขาก็ sideway ต่อไปแหละ ส่วนในภาพใหญ่อาจจะมองเป็น triangle รูปแบบหนึ่งก็ได้เนี่ย sideway ถ้าร่วงหลุด flag อาจจะลงมาขอบล่างและ sideway ต่อไปก่อนก็ได้ อาจจะมองเป็น สอง กรณีครับก็คือ triangle และก็ bear flag โดยประมาณ ซึ่งผมยังไม่ได้มองว่าตรงนี้จะเป็นจุดเข้าช้อนที่ดีที่สุด แต่ผมไม่ได้ปิดกั้นว่า Bitcoin เนี่ยจะไม่พุ่งขึ้นนะ ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยจะยังขึ้นไปได้เนาะก็ตามเป้าที่ สอง ในภาพก่อนหน้านี้นะที่อาจจะขึ้นมาได้มาถึงขอบบน ประมาณ สองหมื่น เจ็ดพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปจนถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โดยประมาณเนี่ยบริเวณขอบบนของกรอบอะไรครับ flag ใหญ่ๆเนี่ย flag ใหญ่ๆเนี่ยขึ้นลงขึ้นสุดลงสุดเนี่ยขึ้นสุด ลงมาอาจจะขึ้นไปสุดอีกรอบนึงก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับก่อนอื่นครับเพื่อนๆแผนการเทรดของผมหรือมุมมองต่างๆผมจะแชร์ไว้สำหรับเพื่อนๆที่กดสมัครหน้าช่อง YouTube นะหรือคนให้การสนับสนุนผมเท่านั้นนะครับเพียงแค่เดือนละสามร้อยบาทเนาะเป็นกำลังใจให้ผมกันแล้วกันนะครับมองว่าเป็นการให้กำลังใจผมแล้วกันเนาะก็กดสมัครได้เลยครับใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือ Android ข้อมูลเนี่ยผมจะอัปเดตไว้ในชุมชนและก็จะเป็นใน Discord นะเพื่อนๆสามารถมาพูดคุยกันได้นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องบอทด้วยและนี่ผมก็มีแชร์มุมมองไว้ฟรีๆนะครับเพื่อนๆมีห้องพูดคุยกันทั่วไปเนาะสามารถเข้าร่วมได้ฟรีเช่นเดียวกันครับอ่ะแล้วถามว่าทำไมผมถึงมองว่านี่ยังไม่ใช่จุดเข้าช้อนที่ดีที่สุดในภาพระยะยาวอ่ะถึงแม้มันอาจจะอยู่ในช่วงโซนจุดต่ำสุดก็ตามแต่แหละผมเนี่ยยังไม่ได้เห็นสัญญาณในการกลับตัวที่สวยๆรวมทั้ง pattern ที่ผมมองมันนั้นเป็น pattern ที่จะร่วงลงต่อได้อยู่นะครับแต่ว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยก็ขึ้นได้เหมือนกันนะผมหมายถึงภาพระยะยาวนะครับทำไมถึงยังไม่ใช่จุดที่น่าช้อนซึ่งผมได้ลองสังเกตเห็นนะครับผมลองเลื่อนไปนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเราก็มีการวิ่งเป็น flag เหมือนกันนะครับหลายรอบหลายรอบเราวิ่งเป็น flag เหมือนกันแต่ว่ารอบที่ราคา Bitcoin วิ่งอยู่ใน channel ของ flag และจะเกิดจุดกลับตัวสวยๆจริงๆเนี่ยนะครับควรจะต้องมีสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นก่อนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ price action หรืออาจจะเป็นในส่วนของ momentum ต่างๆซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นนะครับพร้อมทั้งการลงมาที่ขอบล่างของ flag ขอบล่างของ flag นะไม่ใช่อยู่ขอบบนนะครับขอบล่างของ flag เกิดสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นหลังจากนั้นราคา Bitcoin ก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเบรกทะลุ flag ขึ้นไปโอ้โหแล้วก็พุ่งขึ้นต่อยับยับ Bitcoin นะครับมีการร่วงลงมาขอบล่างของ flag พร้อมทั้งสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับก็ sideway ยก low และเบรกทะลุออกไปอีกแล้ว แต่ว่าแตกต่างกันออกไปครับในช่วงปัจจุบันล่ะโอ้โหแน่นอนแหละเราลงมายังอาจจะยังไม่ถึงขอบล่างมากๆอะนะแล้วก็ไม่ได้อยู่ข้างบนด้วยนะครับเราอยู่ตรงกลางนะครับอ้าวชิบหายแล้วกูจะเอายังไงดีนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงดีเขาอาจจะขึ้นไปก่อนแล้วค่อยลงมาทีหลังก็ได้หรืออาจจะขึ้นไปแล้วทะลุไปเลยก็ได้แสดงว่าจุดที่เข้าช้อนที่ดีมากไปกว่าช่วงปัจจุบันนั่นก็คือเราไม่ต้องไปเดาทิศทางเลยว่ามันจะพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงกันแน่อ่าสำหรับผมเนี่ยจะไปไหนก็เรื่องของมันนะฮะ <laughs> จุดที่เข้าช้อนที่ดีสำหรับผมนั่นก็คือรอให้เขา confirm ชัดเจนให้เขาเบรกและพักตัวให้ได้เหนืออะไรครับ channel ขาลงตรงนี้เหมือนอย่างในช่วงไหนครับอันนี้เป็นกรณีแรกนะที่ถ้าจะเข้าช้อนนะครับเหมือนอย่างในช่วงไหนครับเบรกพักตัวให้ได้เหมือนอย่างช่วงนี้เบรกพักตัวให้ได้เหมือนอย่างตรงนี้นะครับหรือกรณีที่สองนั่นก็คือเกิดสัญญาณการกลับตัวก่อนในขอบล่างของ flag ซึ่งตรงนี้อยู่ตรงกลางแหม ไม่เอาสักทางเลยนะตอนนี้ก็คืออยู่ตรงกลางนะครับฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เลยไม่ใช่เหตุผลที่ผมจะมาเข้าช้อน Bitcoin ผมใช้คำว่าในภาพ long term นะครับฉะนั้นผมก็เลยมองว่ากรณีที่ผมจะเข้าเทรด Bitcoin นั่นก็คือรอให้ Bitcoin ลงมาบริเวณกรอบสีเขียวตรงนี้ก่อนโอเคแล้วก็มาถึงสิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันนะก็คือการใช้บอทในการเทรดนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งเลยกันนะที่ผมค่อนข้างใช้บ่อยมากๆในช่วงนี้นะครับก็ใช้มาสักระยะแหละแล้วก็มีการแบ่งปันกับเพื่อนๆใน Discord หรือเพื่อนๆสมาชิกไปนะครับซึ่งเพื่อนๆใครที่ไม่เคยใช้นะก็สามารถมาได้ที่เทรดนะครับแล้วก็กดมาที่บอทการเทรด ซึ่งบอทเนี่ยก็มีหลากหลายนะบอท grid บอท ดี ซี เอ บอท Arbitrage นู่นนั่นนี่นะครับแต่ที่ผมชอบมากที่สุดก็จะเป็นบอท grid ซะมากกว่าหรือเพื่อนอยากใช้เป็นบอท ดี ซี เอ ก็ได้ก็คือเป็นการเข้าช้อนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นบอท grid ครับเพื่อนๆก็มีทั้งแบบ spot แล้วก็แบบ future นะส่วนใหญ่ของผมที่ใช้ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ future นะครับเพราะว่าผมแบบชอบความเสี่ยงนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่การรับความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆจริงๆเอาแบบ spot ก็ได้นะครับก็เราสามารถกดได้เลยแบบ future ปุ๊บซึ่งพอกดมาแล้วครับก็จะมาฝั่งหน้านี้เลยนะก็จะมีเทรดด้วยตัวเองแล้วก็มีแนะนำให้ด้วยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถคัดลอกได้เลยเพื่อนๆอาจจะไปเปิดดูโซนก่อนว่าเขาใช้โซนไหนเพื่อนๆโอเคหรือเปล่านะครับก็ดูผลตอบแทนเขาละกันว่าเขาเปิดมากี่วันแล้วได้ผลตอบแทนเท่าไหร่แต่ส่วนตัวผมเองนะผมก็จะใช้เป็นการเปิดด้วยการวางแผนด้วยตัวเองซะมากกว่านะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นบอทในส่วนของการมอง long หรือ short ไปเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้ใช้บอท grid ทั่วไปที่ซื้อๆขายๆอะไรแบบนี้นะครับผลตอบแทนในช่วงนี้ผมก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังแล้วกันก็จะเห็นได้ว่าจริงๆเพื่อนๆสามารถใส่ราคาต่ำสุดไปได้นะครับก็จะเป็น Bitcoin เนี่ยราคาต่ำสุดเพื่อนๆมองว่า Bitcoin จะร่วงลงต่อถึงช่วงประมาณเท่าไหร่ราคาสูงสุดเพื่อนๆว่าเอาจะเป็น high ไหนดีเพื่อนๆก็ใส่ราคาสูงสุดไปปริมาณ grid ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใส่ไปเต็ม max นะครับแล้วก็เลเวลเลท ถ้าเราเอาต่ำกว่าสิบเนี่ยก็อาจจะ หลีกเลี่ยงการล้างพอร์ตนะครับถ้าเราเอาสูงกว่าสิบอันนี้มีโอกาสโดนล้างพอร์ตได้นะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่นะอันนี้มันอยู่ที่การรับความเสี่ยงนะผมไม่สามารถบอกได้นะครับแล้วก็เงินทุนเพื่อนๆก็ปรับไปเลยนะครับอ่ะซึ่งอย่างผมเองก็เปิดมาอยู่เรื่อยๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเทรดเสียบ้างได้บ้างอะไรนะก็หักล้างกันไปนะเพื่อนๆอ่ะลบไปห้าร้อยบ้างบวกมาพันกว่าบ้างพันกว่าบ้างอะไรแบบนี้นะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับพอร์ตผมเนี่ยก็โตขึ้น จากการที่ใช้บอทในการเทรดนี่แหละนะครับเนื่องจากเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมใช้บอทไปเนี่ยนะครับ จริงๆเงินทุนผมมันไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆก็มีการบวกมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆไม่ต้องสนใจเงินทุนนะนะเพราะว่าหลายคนก็มีเงินเยอะกว่าผมนะครับหรือจะเงินเท่าไหร่มันไม่ได้สำคัญนะมันสำคัญที่ว่าเราใช้แล้วพอร์ตของเราเนี่ยเติบโตหรือเปล่าซะมากกว่านะของผมก็โตมาประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือบวกมาประมาณ ห้าพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับผมก็มองว่าผมโอเคนะครับกับการที่ผมเปิดบอทและผมได้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตัวผมเองเนี่ยผมโฟกัสที่ตัวผมเองว่าผมทำแล้วมันโอเคหรือเปล่ามันยั่งยืนไหมมันได้ผลตอบแทนที่ยังไง เรารับความเสี่ยงในรูปแบบไหนได้ซะมากกว่า เพื่อนๆลองถามตัวเองนะครับว่าการเทรดฟิวเจอร์อยู่ทุกวันนี้เพื่อนๆได้กำไรไหมหรือว่าโอ้โหเริ่มวิตกกังวลนู่นนั่นนี่นะครับเพื่อนๆอาจจะลองมาใช้ในส่วนของการเปิดบอทแทนก็ได้เหมือนอย่างผมนะครับก็มองว่าตัวเองรู้สึกสบายใจดีนะครับแล้วก็พอร์ตก็โตได้โอเคภายในเจ็ดวันมา เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ผมรู้สึกว่าผม happy มากๆซึ่งก็จะมีในส่วนของที่ผมได้แบ่งปันกับเพื่อนสมาชิกไปเนาะก็จะอยู่ใน Discord นี้สำหรับเพื่อนๆเหาฉลามนะครับแล้วก็จะมีบอทที่ต้องปิดต้องขาดทุนต้อง เอส แอล เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ เอ็กซ์ อาร์ พี เมื่อวานเลยนะ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเล่นแสบมากๆนะครับบอทเมื่อวานนี้นะครับ คือ <laughs> โอ้โหขึ้นไปปูดเลยโซน เอส แอล ของผมและทิ้งลงดิ่งเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าบอกเพื่อนๆไปเลยครับว่า โอ้โหภายใน หนึ่งถึงสอง วัน สาม วันต่อจากนี้เนี่ยในช่วงการประกาศเนี่ย ก็งดได้ก็งดไปก่อนนะครับเพราะว่ามันกวนซะเหลือเกินนะผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะเปิดในช่วงที่ชนข่าวสักเท่าไหร่นะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นการล้างสภาพคล่องนั่นเองครับและเพื่อนๆจะเห็นนะว่าในภาพระยะสั้นยังคงมีสภาพคล่องอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ซึ่งตรงนี้ยังไม่ลงมาถึงและก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน กว่าๆจนถึง สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ซึ่งตรงนั้นจะเป็นขอบบนของกรอบ flag พอดีนะครับเพื่อนๆก็จับตาเราดูด้วยกันอาจจะทั้งขึ้นทั้งลงหมดนี่เลยก็ได้นะเพื่อนๆก็ระมัดระวังก็เห็นตัวอย่างไปแล้วจากเมื่อวานนี้นั่นเองนะจากตัวเลข ซี พี ไอ นั่นเองเพื่อนๆก็คงจะเห็นไปแล้วว่ามันเป็นไปได้แล้วก็มาดูในส่วนของการนับ wave ทำไมถึงหลายคนยังคงมองมุมมองนี้อยู่นะครับมุมมองนี้ก็คือเป็นการขึ้น B แหละก็ขึ้นไปที่ขอบบนของ flag อาจก็เหมือนกับผมมองเลยแต่ผมนับ wave ไม่เป็นนะครับแล้วก็ยังลงขา C อยู่นั่นเองซึ่งทิศทางต่อไปก็เป็นเหมือน flag เหมือนกันนะครับก็เป็นลงเป็นการลงมา test เส้น A นั่นเองนะครับในภาพใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณช่วง สองหมื่นสามพันหกร้อย ซึ่งก็จะเป็นขา C เช่นเดียวกันสำหรับคนที่นับ wave หรือเป็นการลง สอง ใครที่นับ wave อยู่มองมุมมองนี้หรือเปล่าครับก็จะเป็นการลงลงอีกสักรอบหนึ่งก็จะคล้ายๆกับผมนั่นแหละนะครับที่ผมได้บอกไปว่าต้องรอสัญญาณในการกลับตัวก่อนนะครับเหมือนอย่างช่วงนี้เหมือนอย่างช่วงนี้หลายคนก็ยังคงมองว่า Bitcoin อาจจะต้องลงต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับอาจจะไม่เยอะแยะมากมายครับแต่ต้องมี lower low เกิดขึ้นก่อนถึงอาจจะน่าชอในภาพ long term นั่นเองครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะว่ามากับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ